เรียกได้ว่าสถานการณ์สร้างวีรบุรุษจริงๆนะครับสำหรับแฮร์รี่แม็กไกวร์เมื่อได้รับโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่อง เขาสามารถทำผลงานได้ดีขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากก่อนหน้านี้เขาอาจจะเป็นตัวเลือกท้ายๆของเอริกเทนฮากเลยด้วยซ้ำแต่ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันที่ผู้เล่นกองหลังหลายคนได้รับบาดเจ็บ โอกาสจึงมาถึงแฮร์รี่แม็กไกวร์และเขาก็สามารถฉกฉวยโอกาสนี้เอาไว้ได้ด้วยฟอร์มการเล่นอันแข็งแกร่ง ซึ่งก่อนหน้านี้เขามักโดนวิจารณ์จากเหล่าแฟนบอลและนักวิจารณ์ทั้งหลาย จนเขาต้องเผชิญกับชะตากรรมที่ยากลำบากอยู่ไม่น้อย แต่สิ่งที่น่าชื่นชมก็คือเขายังคงเงียบไม่ตอบโต้เสียงวิจารณ์เหล่านั้น และยังคงซ้อมหนักเพื่อรอคอยโอกาสของเขาต่อไป และก่อนที่ฤดูกาลนี้จะเริ่มขึ้น แฮร์รี่แม็กไกวร์ก็ต้องโดนปลดจากกัปตันทีม และได้แต่งตั้งบรูโน่ขึ้นมาทำหน้าที่นี้แทน อาจจะด้วยเหตุนี้จึงทำให้เขาเหมือนปลดล็อก และมีสมาธิกับตัวเองมากขึ้น และไม่ต้องแบกรับอะไรหลาย ๆ อย่างเหมือนก่อนหน้านี้ แต่ช่วงแรกเขาอาจจะไม่ค่อยได้รับโอกาสลงสนามเท่าที่ควร เพราะยังมีราฟาเอล วารานกับริซานโด มาร์ติเนสขวางทางอยู่ ไหนจะยังมีลินเดเลิฟและลุคชอที่เทนฮากมักจับมาเล่นเซนเตอร์อยู่บ่อยครั้ง ไหนจะเด็กใหม่ หน้าเดิมอย่างจอห์นนี่อีแวนอีกคน แฮร์รี่แม็กไกวร์จึงตกเป็นตัวเลือกท้ายๆของเอริกเทนฮาก แต่เมื่อโอกาสมาถึงเนื่องจากผู้เล่นชุดหลักบาดเจ็บ เขาก็ไม่ทำให้ผิดหวัง โดย3นัดล่าสุดที่เขาได้รับโอกาสลงสนาม เขาสามารถทำผลงานได้ดีและเล่นได้อย่างแข็งแกร่ง และเป็นการพิสูจน์ให้เทนฮากเห็นด้วยว่าเขาสามารถเป็นกองหลังที่ยังไว้ใจได้และพร้อมอยู่เสมอเมื่อทีมต้องการตัวเขา โดย3นัดที่ผ่านมาเขาลงเล่นด้วยความมั่นใจไม่แสดงความผิดพลาดง่ายๆ เหมือนที่ผ่านๆมาให้เห็น อาจจะมีผิดพลาดบ้างเล็กน้อยแต่ก็พอเข้าใจได้ ด้วยฟอร์มที่เริ่มเข้าที่แบบนี้ หวังว่าในเกมสุดสัปดาห์ที่จะถึงนี้ เขาจะช่วยทีมหยุดยั้งเกมรุกของแมนซิตี้และเพื่อต่อยอดฟอร์มอันร้อนแรงของเขาเองด้วย